เฝ้าบ่ได้กินแหนงแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าเป็นแฟนเนอทวัดนายปีเปิ้นยังฮ้องกับเป็นแฟนเป็นแฟนอยู่ลูก
เอาเตออำไพ เฮาเกิดนี้ใหญ่นี
อ๋อ
่ ลางว่าได้เป็นเศรษฐีก่อยฮิก่อยหา การไปก่อนว่าอำไพ บอกค้านจะเอาเป็นแม่บ้านเมียฮักใส่ใจ
เห็นแล้ว
ฮิกันไป หากันไปวันหน้าจะมีเต้ามีลู
อ๋อ
ก
เปิงใจ
เป็นไดไอ้ปีดานี่ปากหวานก่อน
<laughs>
คานลมเป็นไดห้อง
เปิงใจน้องอำไพ30 ปีผ่านมาแล้วเจ้า ยังโซสีปันน้องเนาบาเดียวจากเขาเมื่อยอ อำไพยังเป็นสาวน้อยยังจ้องจะยกมือขอเปิงใจพี่ดาแต่นอพ่อในก็ตึงรูปหล่อ
อันนี้ความฮักเข้าตามั้งก็
เข้าตาตรงใจพอดีจะเตะเตรียมไปเป็นเปิ้ลนี่แม่
เฮากะอยู่ด้วยกันอันนี้เป็นตัวเมอันนี้เป็นตัวป้อ
โอ้ยังว่าเป็นตัว
ก้อยฮิ ก้อยก่อก้อยซอกก้อยหา กันไป ไอเขาจะได้ทำงานอยู่หนองสูนปะไก่บะไก่ สามลับอามภัยเฮาเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเฝ้าพอ
เอ๊ะ แม่อำไพเพื่อจะทำอาชีพอย่างมโหนอ
ไอจะอยู่ทางไหนสู่พอบ้านพอจองเนอะ
สมัยตะกอนพ่อใจ เฮามาอู้กันแต่นอเฮอยังบ้านเฮอพ่อตีบันตีจ้องปลูกผักปลูกสวนอยู่บ้านบ่เฮอขี้คันย่องห้องสำรับปีดารับรองจะออกไปหาเงินมาสู่
แม่มันเป็นคนเก็บคนกำเนอะ
เจ้า
อดทนกันไปยามเมื่อเริ่มต้นยังชีวิตกู
เจ้า
เฮาว่าจะเป็นหัวหมู่ก้อยเซาะก้อยหาเงินคำยังมีตีนาตีให้ล่างได้สมบัติหลักฐานฐานะเป็นโคนขยันอำไพเหยบ่ต้องกลัวลำบาก้
โอ คนขยัน
บ่ต้องกลัวอยู่กับไอ้ปรีดาเสียง
เชื่อกำจาป้อใจ บ่เฮอได้ตุกได้ยากตึงบ่กลัวตั้งความลำบากเพราะว่าข้าเปิงใจ ปีดาช่วยฮิช่วยหาจะมีมาแล้วตัวปีแก้วได้กึดตึงหนาแต่ก่อนพ่อเลี้ยงปีดาได้เสาะได้หาวันค่ำคืนหุ่ง
คืนหุ่งนี่อย่างงูก็
เนี่ยยังอะหมอ
การเขียด
<laughs> ไปโต่งไปโต่งไปชอเขียด
อดทนขยันตอนนั้นยังเป็นคนหนุ่ม
โอ้แม่นละเจ้า
แม่บายนาจุ่มอยู่กันกู้ผัว ตัวเมียบ่เอาตังยา ตังเหล้าว่ามันจังปาหือเสียอยู่กับเมียเขาลบเมียมันจะเจริญยิ่งยิ่ง
30ไปนะตอนบรรจุนี่นะ
บ่ต้องกลัวคนอยู่ในโอวาทเมียตึงเจริญทั้งนั้น
เชื่อเตอทวัดป้อใจ โอกันบ้าในนิ่ง จะเจริญยิ่งยิ่งก่อนไอ้เชื่อกรรมมาของเมียเหมือนปีดาป้อเจ้า วันนี้บ่ได้เสียเชื่อกรรมของเมียบ่ได้เสียสักอย่าง
คนไหนเชื่อเมียคนนั้นเจริญ
<laughs> ดูเชื่อเมีย
ยามเมื่อผัวหาเอาเงินเข้าจองเข้าบ้านแม่อำไพ เฮานั้นเปิ้นได้เก็บ ได้ห้อมไว้ตึงสามปุ้นสามส่วน
ฮะ
ตึงบ่ได้รบกวนนะยามเมื่อตั้งสมเปิ้งกวนกำเดียวไอ้เขา จะเล่า
แม่อำไพเก็บเงินเป็นสามส่วน
สามส่วน
อ๋อ จะถามทวัดป้อใจโซไปโซไปเวลาบาดเจ้าเฮือไอ้ขาหมูมาเล่าจะเก็บเงินจะได้โอถึงอำไพแม่เจ้าเก็บเงินเก็บคำไว้ก็ใส่ใจแบ่งสามส่วนป้อใจจะมีส่วนใดพองเนอ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ เก็บอย่างใดถึงได้บ้านได้จองร่ำรวย
สามส่วน เจ้า
ผัวคนฮิผัวคนหาเมียถึงบ่เบิงบ่เงอเก็บเงินไว้เนอวันหน้ามีเงินมีคำเฮาจะมีลูกมีเต้าจำเป็นได้กอบได้กำเพื่อมันเก็บเงินเก็บคำฐานะวันนาจะได้เจริญเหลือเก่า
โอ
เนี่ย ปอปี้ดาเพื่อนบอกไว้ไม่อภัยกับบ่มีปัญหา
เจ้า
เดี๋ยวข้าจะเก็บไว้เก็บไว้
พ่อแม่ได้สั่งสอนมาสมัยแต่เดิมบาเก่ายามเมื่อสู่เขาแก่เท่าจะได้อยู่ดีสบายแล้วใครหูปีเจ้าว่าเงินสามส่วนมีไหนจะเก็บเอาไว้ฝากไผว่าฝากธนาคารกาป
แม่อำไพนี่เก็บไว้อย่างประวัติองค์พระพุทธเจ้า
ี
เปิ้นสอนอย่างใดเปิ้นทำอย่างใดแม่อำไพนี่พอแนวหันไว้หมด
อ๋อ
เดี๋ยวยักษ์ปีญี่ปุ่นยังก่อน
โอ้จากปีญี่ปุ่นนี่สั่งได้ตัวเองอะ
ยังได้ ยังได้ยังเดี๋ยวเริ่มใหม่เนอะ อย่าไปเริ่มกลางโป้งเลยฮะคุ้มโบที่ขึ้นเนอะ
อ๋อ มาเป๋นจาใดอ้ายธวัช ลองเล่ามาลอเจ้า
อ๋อ แม่อำไพว่าได้เลยก่ะ ถ้าสูฮิมาข้าจะเป๋นคนเก็บ
แอ่นแล้ว
เพราะเฮาอยู่ในศีลกิ๋นในธรรม
เจ้า
เข้าวัดเข้าวาตั้งเมื่อน้อยๆ กับป้ออุ๊ยแม่หม่อน
เจ้า
ป้ออุ๊ยปุ๊ดแม่อุ๊ยตุ้มปันใจ๋นี่ เอาแม่อำไพเข้าวัดเข้าวาบ่ขาด
โอ้
ยังเกยระลึกเถิงหาเรื่องนกกระจีนกกระจาบ เจ้นพระพุทธเจ้าเปิ้นจัดตี้เปิ้นเป๋นนกกระจีนกกระจาบ
หั้น
เปิ้นไปลักเอาข้าวยังต้งยังนา
เจ้า
นายพรานไปลักเฝ้า เพราะว่านกตั๋วนี้มึงมาลักข้าวกูไปตึงวันตึงวัน
หั้น
เจ้นนั่นนะ
เจ้า
เจ้นพระพุทธเจ้าเป๋นนกกระจาบนะ
โอ้
มาลักไปตึงวันตึงวันน่ะ
เจ้า
นายพรานไปเนผกยับได้
โปดโธ่
ยับได้ปุ๊บ
ยับนกได้
สะดุ้งอะ
ฮะ สะดุ้งอย่างใดอ้ายเหย
ก็นกตั๋วนั้นน่ะ มันจาติเป๋นพระพุทธเจ้าอะ
อ๋อ
มันอู้ได้อะ
ฮะ นกกระจาบตั๋วนั้นอู้ได้
เนี่ย แม่อำไพจ้างไปได้ยินตุ๊เจ้าเตศน์ในวัด
อ๋อ
นกอู้ได้
นกอู้ได้ อู้ว่าจาใด
นายพรานก็ถามกับ หันมาลักเอาข้าวยังต้งยังนาข้าไปตึงวันตึงวัน
เออ
กิ๋นอิ่มต๊องบ่ปอ
เจ้า
กาบติดปากไปตวยแหมตึงวันตึงวัน
โอ้
สูเอาไปเยียะหยัง เนี่ย
อ๋อ ถามนกกระจาบ
เม็ดข้าวแต่ละเม็ดนี่เหมือนเม็ดเงินเม็ดคำจ้ะ
โอ้
สูขนออกนาข้าไปตึงวันตึงวัน สูเอาไปตี้ไหนล้ำเหลือ
เออ กิ๋นบ่ปอขนปิ๊กไปตวย
นกตั๋วนั้นบอกว่าข้าเอาไปเนี่ย ข้าเอาไปไว้สามอย่าง
โอ้ แบ่งไว้เป๋นสามอย่าง
ตี้ข้ากาบไปตึงวันตึงวันนี่นะ
เจ้า
ปู้นนึ่งนี่ข้าเอาไปใช้หนี้เก่าอะ
โอ้ ใช้หนี้เก่า
แหมปู้นนึ่งข้าเอาไปหื้อเขากู้
โอ้ หื้อเขากู้
แหมปู้นนึ่งข้าเอาไปฝัง
โอ้
ฝังดินไว้
โธ่ เอาไปฝังดิน
นะ
โอ้ กั๋นแม่อำไพไปได้ยินตุ๊เจ้าไปอันเข้าวัดเข้าวาได้ยินเปิ้นเตศน์เอามาปฏิบัติต๋าม
เอามาใจ๊ยามเมื่อเป๋น
โอ้
ครองเรือนเป๋นภรรยาของป้อปิดา
อี่แม่มาจะใจ๊ได้วะ โอ้
สูใค่ฮู้อะ
ไปฮู้จะใดอ้ายเหย
สามปู้นนี่มันไปตี้ไหน
สามปู้นนี่นะ โอ้
ปู้นใช้หนี้เก่า ปู้นหื้อเปิ้นกู้
โอ้
ปู้นเอาฝังดิน
อะหยังมาใช้หนี้เก่าด้วยเป๋นลายก่ะอ้ายเหย
ถ้าใค่ฮู้นะ
หั้น
เดี๋ยวเฮากิ๋นข้าวก่อนแล้วก็ไปถามแม่อำไพ
โห ไปใจ้ยาย ก็นึกว่าสูจะอู้บ่าเดี่ยวนี้บ่ใจ้กา
จะหื้ออู้เลยกา
อู้เลยกา หุย
มันกี่โมง
บดมาตอนตั๋วบ่ใจ้จะมาซอละ ซอ 5 โมงปู้นกาตั๋ว
มันเตี้ยงเกิ่งแล้ว บ่าเดี่ยวนี้ไฟไหม้หลองเข้าหยกๆ เลย
<laughs> กิ๋นข้าวหมดกับเจ้าเลยแม่ 8 โมง บ่าเดี่ยวนี้มันต๊องลง
<laughs> อู้เลยเนาะ
อู้เลย อู้มาแล้วแล้ว อี่แม่เปิ้นถ้าฟังอะนะ
เอาลองแน่นบ่
เอาเปลี่ยนทำนองเนาะ
มีก่อ มา อู้ก็อู้ เพราะอะหยังถึงมีบ้าน มีเงิน มีคำ มีหลักฐานบ้านจอง
เจ้า มีสมบัติเนาะ
โอ้ ป้อปิดาหามาแล้ว แม่อำไพเก็บไว้อย่างใดเนาะ
เจ้า เก็บไว้อย่างใดสามอย่าง
เอาอย่างในธรรมนกกระจาบนั่นนะ
เอาอย่างทุกเจ้าเตะทุกฟังหน่อยเนาะ
บ่ต้องเอานักเอาหลายเอาสามอย่างเนี่ย ตั้งปอปีดาเป็นคนหิคนหา เฮือแม่อำไพ ได้เก็บได้เฝ้า เงินคำกับแก้วที่ผัวหามาแล้วเล่าเอามาฮือเมียเจ้านามว่าอำไพ
เมียเป็นคนเก็บไว้ฮือ
แล้วแต่สูเตอจะเอาเก็บไว้ในจะใส่หม้อใส่ไหฟังตั้งใดก็ได้
ดู
หรือแล้วแต่สูจะใจ
อ๋อตัดสินใจได้เลย
โอละนอฮือแม่อำไพ
ตีพ่อปีดา ได้จัดได้หา สอสตังมาเก็บไว้อย่างบาน มอบหมายเฮอตังละอำให้แม่จันเก็บเงินเก็บคำมาไว้เฮอดีดี หาว่ามีสามอย่างโอแล้วตึงบันนี้เฮอบอกมาดีๆถ้าวัดปี้ไอจะถามอย่างตีหนึ่งจะเอาไว้ในปีไทย
อย่างที่หนึ่งก็ไอจะเล่าจะใคร
เอาไปไว้ไหน
คุณแม่อำไพจะแบ่งเอาไปใจนี้
ยังเป็นหนี้เป็นสินว่าไปเลยก่ะ
สูจะไปถามจู้จี้เป็นศีลเป็นหนี้บ่ใจเหมือน4,000
ห้า โอ้ก็นี่อ่ะนี่ทกชอีกอ่ะ
อันที่เป็นหนี้คนละอย่างกับกันบ่ใจหนี้เงินหมื่นเงินพันอย่าง4,000กู้เฝ้าเป็นหนี้เป็นสินมันบ่เหมือนกันนั่นเรา
เอา อ๋อ ก็เป็นหนี้ก็อย่างเดียวกันนะก้า
โอละนอมันเป็นหนี้เก่า
จะเป็นหนี้รถยนต์หรือว่าหนี้ธกส.
เอ๊ะมันคนละหนี้
เอาหมูจ้างซอหาว่าเป็นหนี้
เป๊ะเล่าไว้กะ
อู้ปอบะถูกทวัดไอปีหาว่าเป็นหนี้จะเป็นหนี้จ้าใด
มันคนละนี่นะไอ้กอนเนาะ
เหมือนกับไปเปะเราแล้วก็มาให้เอามาจ่ายเมื่อลูนพี่เจ้าถ้าเป็นหนี้นักบะปงใจแล้วเรา นี่จะได้ไอ้เฮ้ย
บ่ใจนี่เบียร์นี่เหล้านี่ทกส
โอ้บัดใจแล้วมาเป็นนี่หยัง
บ่ใจกขคจบ่ใจกองทุนหมู่บ้าน
อ๋อ
บ่ใจนี่ร้อยละสาวบ่ใจนี่เงินล้านบ่ใจนี่ธนาคารละไอจะบอกสีพัด
โอ้แล้วเป็นหนี้จะใดหำหม้อบ่เข้าใจก้อย
มันเป็นหนี้เก่าภายในก็มีเหมือนกันหนี้ป้อหนี้แม่ที่เปิ้นพอเปิ้นเฝ้าที่เปิ้นเลี้ยงเฮามายามเมื่อเดิมก่อนเก่า
อ๋อ
โอละนอเปิ้นเลี้ยงเปิ้นดู
เพราะมันเป็นหนี้เก่ามันเป็นหนี้หลัง
อันเนี้ยต้องใส่นี้
ที่เคยปลูกเคยฝังจำเป็นต้องใส่
แม่อภัยแบ่งไว้
นี่ของพ่อของแม่ที่เคยกินเคยใจเป็นก้าอาหารข้าวหวานและน้ำนม
แม่นมด ไผ่ก็ต้องใช้
ทุกท่านทุกคนจำเป็นต้องสนเป็นก้าน้ำนมเอามาใส่นี่แล้วอย่างที่สองจะไปลบหลีกลี
เอาไส้นี้เก่าภายในก็มีเหมือนกัน
เจ้ามีเหมือนกันหมด
เกิดเป็นน้องสี่พันก็ต้องไปใส่นี้
โอ้
ปิดตามารดาเลี้ยงสู่แม่อย่างดีอันนี้เปิ้นห้องว่าเป็นหนี้บุญคุณ
อ๋อ นี่บุญคุณ
กตัญญูกตเวทีจะปีกมากำนุนเป็นบุญเป็นคุณเลี้ยงพ่อแม่แก่เท่ายามเกิดเป็นคนจะได้มั่งมูลตุ้นเตา
อ๋อ
โอละนอกตัญญูกตเวท
เปิ้นีว่านี่บุญคุณมีทุกแห่งหน ติดตัวกู้คนมาเกิดปีอาย ที่เคยเลี้ยงเคยดูตั้งแต่น้อยถึงใหญ่สตางค์ที่ใจใจ หามาหอม
แม่นมด สปะ
นี่เปิดนี่ตัวบละเป็นของแล้วอาจจะถามต่อไปปีเจ้าเงินเอาใส่นี่แล้วเอาแยะอย่างแหมเรา
เดี๋ยวจ้างปี
ฮะ ย่างอู้หมอ
อันแรกนี่ใช่นี่เก่าเนาะ
โอ้ ใช่นี่เก่า
นี่เก่านี่คือเฮ้ยพ่ออีแม่
ป่อยแม่
ยามเมื่อเปิ้นเป็นคนไปมาหาสู่เสื้อใหม่ผ้าใหม่
เจ้า อ๋อ
กับข้าวกับปลาป่อใครอยากยังแม่ใครกินยัง
อ๋อ
ดูแลพอเฝ้าอมยกปกห่มยามเปิ้นเท่าชะแลแก่ชะลา
อ๋อเจ้า
เข้าโรงพยาบาล
เจ้า
อันนี้ใช่นี่เก่า
อ๋อนี่เก่าป้าท้องว่าอย่างอันนี้บุญคุณนี่กะ อ๋อ
อันเนี้ย ลูกต้องทำหน้าที่ต่อพ่อแม่
เจ้า
ยามเปิ้นเลี้ยงเฮาเนี่ย สตางค์แดงเดียวเปิ้นบ่จะกึด เปิ้นบ่จะได้โจทย์ไว้
โอ้แต่
พ่อแม่4,000ก็เหมือนกัน
เจ้า
4,000เกิดออกมาโอ้ยก้านมกระป๋อง350กูจดไว้
อ๋อ
โอ้ยใหญ่แม่น้อยกัดเตียวมันผืน65กูจดไว้ เสื้อมันผืน150กูจดไว้
โอ้
ใหญ่ขึ้นมากัดโลดเดือนเดือน800กูจดไว้
โอ้
ก้าเทอมเทอมเท่าไรกูจดไว้จดไว้ก่อน
ไปโจดจะได้ไอ้ก็ว่าไปเลยอ๋อ
เลี้ยงสู่ใหญ่มาเป็นคนนี่ไปถามอีพ่ออีแม่ได้จดไว้ก่อน
อ๋อ
เสียงตะไดอ่ะ
ไม่ได้โจดไว้สักอย่าง
มาได้จดไว้สักอย่างเนาะ
เจ้า
ทีกับลูกนี่ทีกับลูก
หั่น
ทีกับลูก อีน้อย
หั่น
อีน้อยเฮ้ย
หั่น
ขอมาใช้งอกคือแม่มึงกำลังคันหัวงอกเต็มหัวนี่
เออ
มาละน้อยมานี่มานี่มานี่
เออ
ใช้งอกก็กำ
ใช้หัวงอก เป็นยังไงไอ้
ได้กะแม่
เออ
ได้กะ
อ๋อก็ใช้ก็ฮือใช้น้องใช้น้องก็ใช้ฮือแม่ก็ได้เหรอ
เช่นละบาท
<laughs> ชอบสตางค์กินขนม
กึดกับแม่มันกู้อย่างกู้อัน แม่นี่มันเคยกึดกับลูกสักบาทสักสลึง
โอ้แต่แต่แต่
บางทีพ่อไปให้ไปสวนมาถึงโอ้เจ็บเอวขนาด
เจ้า
นอนเหยียดอยู่ฮะปืนกระล่าง
อ๋อ
ไอ้ไอ้
ฮั่น
เพกำรู้ลูก ขอย่ำแคบมือพ่อกับเด้อพ่อเจ็บเอววันค่ำไปเนาะ ได้กะพ่อ
โอ้ได้กะไปจะได้เอา
ชั่วโมงละ100
โอ้คิดเป็นชั่วโมงอย่างหมอนวดก้อย
คืดกับพ่อกับแม่อย่ากูยังกูอ่าน บ่คืดพ่อแม่นี่บ่เคยจดไว้สักบาทสักสลึง
โอ้ แต่เนอ
นะ อันเนี้ยคือความฮักของพ่อของแม่
เจ้า
รักไม่ลวง
ฮั่น
ห่วงไม่เลิก
เจ้า
เบิกไม่คิด
เจ้า
ผิดไม่แค้น
ดู
ตายเต้นได้
โอ้
อันนี้ความฮักของแม่ของพ่อ
เจ้า
ถามแม่อำไพแหละมีลูกกี่คนนะตังเพมีลูกกี่คนเนาะแม่เนาะ อุ้มไม่หนัก อุ้มลูกนี่บ่เคยหนัก
ฮั่น
โอ้ยซ้ำกอดซ้ำเน่นฮักมันรับตาม้อย
อ๋อ
นะ นะ ได้
ฮั่น
ยอดยาหยีด้วยกะโอ้ไม่ยอดยาหยี
ไปใจยาคนละเพลงกะ
นี่มีแฟนใหม่
ไปใจเหรอ
แม่นก่อ
หาพ่อเลี้ยงนี่ก่อนคืดพอผมออกฮะ
โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวติดไว้เนอะยอดยาหยีเนอะจำไว้ อุ้มไม่หนัก
เออ
อุ้มลูกบ่เคยหนัก
เจ้า
รักไม่ลวง
รักไม่ลวง
ความฮักของพ่อของแม่นี่ลวงก่อนจุก่อน บ่มี
บ่มีขี้จุ
ฮักขี้จุนี่ฮักไผฮักบ่าวฮักสาวเนี่ยขี้จุ เนาะ ไอ้ฮักน้องนะ ไอ้ฮักน้อง ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ไอ้บ่มีใผ ไอ้ยอมต๋ายแตนน้องได้
ดู
ลองกีบถ่านมาวางหัวเข่าสองก้อนเลย มันจะปัดของใผก่อน ไอ้ฮักน้อง ไอ้ฮักน้องเนาะ
อ๋อ
แต่กับป้อกับแม่สูจ้างหันข่าวก่อ
อย่างไอ้
ลูกเล่นน้ำ
เจ้า
ลักไปเล่นน้ำห้วยน้ำหนองน้ำต้า โอ้ย จะจมน้ำต๋าย แม่กระโดดลง อุ้มไอ้น้อง อุ้มไอ้ปี้ ตั๋วเก่าต๋ายก็มี ลูกรอดก็มีนะแม่เนาะ ข่าวทีวีก็หัน เนี่ย อุ้มไม่หนัก รักไม่ลวง
อ๋อ
ห่วงไม่เลิก
ห่วงไม่เลิก ห่วงจะใดไอ้
ห่วงตั้งแต่มึงเป๋นละอ่อนยันมึงแต่งงาน มีลูกมีเต้าก็ยังห่วงอยู่
จะไปว่ามึงกับน้อง กับน้อง จะว่ามึง
ห่วงไม่เลิก
เออ เออ เออ
นะ ห่วงบ่เลิกนี่อย่างไรปะเถาะ ยามเป๋นวัยรุ่นนี่ดอ
หั้น
จะนอนบ่ได้นอน
เป๋นจะใดหาหมอ
บ้านมีปอยหลวง ได้ยินเสียงรถเครื่องลูก พรึบ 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 มัน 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 ไปละ
แป๋งเสียงรถเครื่อง
มึงว่าป้อกับแม่มึงจะนอนหลับก่อนนะ มือก่ายหน้าผากนี่ โอ้ย มันจะเป๋นมีดเป๋นมวยก่อนนะ มันจะเมา มันจะตี๋
กึ๊ดไปสะปะเนาะ
เออ ต๋าแข็งกึกดึกคืนฮุ่ง
เออ แต๊
จะได้หลับปุ้น
หั้น
เจ้นได้ยินเสียงรถเคี่ยง แว่นเข้าปื๊นกะล่างแคลกแคกมันน่ะ ปิดประตูทุ่ม
ถึงจะหลับได้
ถึงจะหลับได้
เจ้า
ห่วงไม่เลิก
ห่วงไม่เลิก
เบิกไม่คิด
เบิกไม่คิด เบิกอะหยัง
แม่ก้าเทอม
อ๋อ เบิกหยังอีก
แม่ก้าหนังสือ
<laughs>
แม่ก้าเสื้อใหม่ แม่ก้าเตียวใหม่
อ๋อ นี่เบิกแหมอย่าง เบิกสตางค์
เบิกไม่คิด อ๋อ ผิดไม่แค้น
ผิดไม่แค้นจะใด
โอ้ย ลูกกูบ่ดี กูก็ตึงว่าดี ลูกกูฮ้าย กูก็ตึงว่าลูกดี
เออ แต๊
ลูกไปเยียะอะหยังมาสะปะสะปันกะ กูก็ตึงว่าลูกกูดี
เจ้า
ผิดไม่แค้น
ผิดไม่แค้น
ต๋ายแตนได้
ต๋ายแตนได้
มีแม่กับป้อนี่ละ
โอ้ แต๊เนอะ คนอื่นนี่บ่มีเซาะเนี่ย
เพราะฉะนั้นปุ้นตี้นึ่ง แม่อำไพ ป้อปีดา เอาไปใช้หนี้เก่า
ใช้หนี้เก่า อ๋อ
ปุ้นต่อไป
เจ้า
มา จ้างปี่ญี่ปุ่น
<laughs> และสั่งเอาไปรอบไปรอบ
เริ่มใหม่ <laughs> ทุกครั้งกะ